ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ
구독과 알림 설정까지 부탁드립니다.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จินฮี by Korea ค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำอาหารค่ะ วันนี้ก็ได้เนื้อวัวบดมาก็เลยอยากจะทานคั่วกลิ้งนะคะ ก็เลยจะทำโดยใช้เครื่องปรุงของเกาหลีทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ ที่เราจะใส่ก็มีเห็ดหอมหั่นนะคะ มีต้นหอมกระเทียมแล้วก็พริกขี้หนูหั่นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะผัดเนื้อให้สุกนะคะ เราจะใส่น้ำมันงาเพื่อให้มีกลิ่นหอมแล้วก็ดับกลิ่นคาวได้ด้วยนะคะ ที่เกาหลีเขาไม่ทานกะปินะคะ แต่เขาจะทานเทนจังค่ะ ก็ใส่เทนจังลงไปแทนนะคะ มีรสเค็มค่ะ หลังจากผัดเนื้อสุกแล้วนะคะ ก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ และที่ขาดไม่ได้ก็ผงปรุงรสทาชิตะนะคะ ใส่นิดหน่อยค่ะ เพื่อให้รสชาติอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็เราจะตัดเค็มด้วยน้ำตาลนะคะ ใส่ครึ่งช้อนค่ะ ท้ายเพื่อให้มีสีสันก็ใส่กุชูจังหรือน้ำพริกเกาหลีค่ะ หลังจากที่ผัดเนื้อสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็โรยหน้าด้วยเมล็ดงาค่ะ เพื่อเป็นสีสันนะคะ หลังจากนั้นก็นำมารับประทานกับข้าวสวยร้อนๆได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก่อนจากช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ รับประทานได้เลยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อยมากค่ะ